สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเสี่ยงโชค คอหวย หรือผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะพาไปชมภาพบรรยากาศจอมปลวกไอ้ไข่นะครับ หลังจากในโลกโซเชียลที่มีการแชร์ข้อมูลและภาพสุดแปลกที่เกิดขึ้นกับจอมปลวกกันเป็นจำนวนมาก โดยมีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปหรือกุมาร ที่มีผมจุก หรือบางคนก็ว่าคล้ายกุมารไอ้ไข่ หรือที่ฮือฮากับผู้ที่พบเห็นภาพดังกล่าว ถึงความน่าเชื่อถือและน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่ภายในป่าโคกกัน บ้านลำดวนหมู่ 2 ตำบลท่ามอ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายที่ประชาชนนักเสี่ยงโชค จะได้มีโอกาสเดินทางไปเสาะแสวงหาเลขเด็ดตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามความเชื่อ หวังว่าจะได้เลขเด็ดมาเสี่ยงโชค พบว่าที่ป่าโคกกันที่มีจอมปลวกขึ้นคล้ายคนหรือกุมารแห่งนี้ ก็พบว่ามีนักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้ขอพร และส่องหาเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะในช่วงที่ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ พบว่านักเสี่ยงโชคและหมอทรงต่างๆ ได้เดินทางเข้ามาขอเลขเด็ดกันทั้งวันทั้งคืนเป็นจำนวนมาก จนทางอำเภอปราสาทต้องมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงไปจัดระเบียบเปิดให้การเข้าชมกราบไหว้ครั้งละ 20 คนเท่านั้น และต้องนั่งต่อคิวรอกันเข้าเป็นชุดๆ เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นจุดแพร่เชื้อโควิด-19 เนื่องจากผู้คนแออัดจำนวนมาก ไม่ต่างกันกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าขายอาหาร ทั้งขนมหวาน น้ำ น้ำอัดลม น้ำดื่ม กาแฟต่างๆ ก็เข้ามาขายกันอย่างคึกคัก ทำให้ป่าช้าดังกล่าวไม่เงียบเหงาอย่างที่เป็นส่วนเลขเด็ดนั้น ประชาชนนักเสี่ยงโชคก็ตีตัวเลขจากปลวกที่ทำรังจากเดินขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้กับจอมปลวกกุมาร ซึ่งมีลักษณะคล้ายเลข 42 ไปเสี่ยงโชค บางคนก็เอาอายุกุมารที่หมอทรงบอกบางรายบอก ระบุว่าจอมปลวกกุมารอายุ 39 ปี บางคนก็ไปส่องหาเลขตามตัวและจอมปลวกก็เห็นแตกต่างกันไป อาทิเช่น 2 5 3 1 7 3 42 52 09 และ 452 เป็นต้น สำหรับคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงของสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอด เพื่อที่จะทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ